สวัสดีครับ กลับมาที่ อี พี สิบสอง นะครับ เป็น อี พี สุดท้ายแล้วกับคอร์สของเราที่ชื่อว่า Character Design for Social Media and Mascot นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่วง Tips เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยากจะแนะนำภาพชนิดหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ทั้งงาน Mascot แล้วก็งานโลโก้ ก็คือภาพที่มีแต่เส้น stroke นะครับ แล้วก็ไม่มี fill คือไม่มีสีด้านใน มีแต่เส้นเปล่าๆนะครับ ภาพแบบนี้จะมีประโยชน์มากในการไป match กับ artwork ชนิดต่างๆนะครับ เช่นอาจจะไปเป็น footer โลโก้ที่อยู่ด้านล่าง หรือว่าเอาไปใช้เป็น pattern background ของภาพก็ได้นะครับ พูดอย่างเงี้ยอาจจะยังนึกไม่ออก เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ในช่วงทำแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็มันจะใช้เครื่องมือแบบไหนที่ทำให้เราสร้างภาพแบบนี้ได้รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับครับ character แบบ stroke นะครับ ที่พูดถึงก็คือลักษณะนี้นั่นเอง คือการใช้เส้นแบบสีเดียวเนี่ย ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์บางอย่างเวลาเราไปทำคู่กับโลโก้ หรืออาจจะเป็น footer ของภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ซึ่งภาพแบบนี้เวลาที่จะใช้สะดวกสะดวกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีได้เลย เปลี่ยนสีเป็นสีแดง เปลี่ยนสีเป็นสีแดงอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนไปทั้งชุดเลยนะครับ โดยที่ตรงกลางเนี่ยมันจะเจาะทะลุ มันก็เหมาะสำหรับเอาไปทำ pattern อย่างเงี้ย เอาไปทำ background ได้นะครับ เปลี่ยนสีได้เลยนะครับ เป็นเหลืองเป็นขาวนะครับ ทีนี้วิธีการทำแบบนี้จริงๆมันก็ทำ manual ได้แหละ ทำ manual เนี่ยหมายความว่าเราก็แค่มาเลือกตรงไหนที่อยากให้มันทะลุเนี่ยเราอาจทำเป็นสีขาวเอาไว้ แล้วก็มานั่งเปลี่ยนสีทุกสีให้เป็นสีขาว ส่วนที่เป็นสีดำก็ทำเป็นสีดำ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเวลาที่สมมุติเราทำเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราอยากจะเปลี่ยนให้เส้นมันเป็นสีอื่น เราก็ต้องมานั่งจิ้มใหม่ จิ้มใหม่นะครับ เพื่อจะเปลี่ยนให้เส้นมันเป็นสีเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใช้เทคนิคในการที่จะ expand มันไปแล้วที่เรากำลังจะสอนเนี่ย มันก็จะเลือกทีเดียว แล้วก็เปลี่ยนสีทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับ เลือกทีเดียวแล้วก็เปลี่ยนทั้งหมดแบบนี้ นี่ก็เป็นสีเขียว เขียวไปหมดเลยนะครับ นะครับ ชมพูก็ชมพูไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะสอนเนี่ย มันก็จะ edit ไม่ได้แล้วนะ คือมันก็จะเป็นภาพนี้ภาพเดียวแบนๆไปเลย แต่ว่าสะดวกต่อการใช้งานนะครับ แบบนี้นี่เปลี่ยนสีนะครับ วิธีการทำทำอย่างไรนะครับ เอ่อ จริงๆมันก็มีหลายเทคนิคหลายวิธี ผมจะนำเสนอวิธีหนึ่งนะครับ ท่านอื่นอาจจะไปค้นพบวิธีอื่นทีหลังก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เอาล่ะ เราจะใช้เครื่องมือดังนี้ หนึ่ง คือ edit color group ก่อนนะครับ สอง คือ flatten transparency นะครับ คืออะไรเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะครับ สุดท้ายก็คือแค่ pathfinder แค่นั้นเองนะครับ อ่ามาดู สาม อย่าง edit color group flatten transparency แล้วก็ pathfinder อ่ามาดูกันทำอย่างไรนะครับ อันดับที่ หนึ่ง มา edit color group ก่อนนะครับ เพราะเราไม่อยากให้มีสีส่วนเกินอยู่ในนี้นะครับ คราวที่แล้วเราสอนแล้วนะ edit color group ทำอย่างไรนะครับ เลือก object เลือกกลุ่มสี แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เมนู edit and apply color group มันก็จะเกิดหน้าตานี้ขึ้นมานะครับ เราก็ขอข้ามไปเพราะว่าผมแก้สีมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีแค่ เจ็ด สีเท่านั้น step ที่ สอง เรามาวางแผนกันก่อนนะครับ ว่าเราจะเก็บเอาไว้เฉพาะสีดำเนี่ย เราจะเก็บเอาไว้เฉพาะเส้นสีดำดูตัวอย่างนะครับ ทีนี้อันไหนที่มันไม่ใช่สีดำมันจะถูกถอดออกหมดนะ เรามาดูกัน มันก็จะมีส่วนเล็กๆ น้อยๆ เช่น ดวงตาเนี่ยที่มันเป็นสีเทาเนี่ย ถ้าเราทำแล้วเนี่ยดวงตามันจะหายไปนะครับ เราจะต้องเก็บเอาไว้นะครับ ต้องขอไปเปลี่ยนสีอันนี้ก่อน เปลี่ยนสีตานะครับ ผมใช้ลูกศรขาว เลือกตาทั้งสองก้อนสองข้างเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีตาม Swatch Master ที่เราทำเอาไว้ เป็นดำเรียบร้อย ฉะนั้นลูกตานี้จะยังคงอยู่ตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ มาจบนะครับ step ถัดไปผมบอกว่าใช้ flatten transparency ทำไม เออ flatten transparency ทำไม เพราะว่าบังเอิญเราทำเงาเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ อี พี ก่อนผมได้ทำเงาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เงานี้จริงๆมันเป็นสีดำเห็นไหม พอเลือกเนี่ยดูสีเนี่ยมันเป็นสีดำ แต่ว่ามันถูกใส่ multiply ไว้ไง เราไม่อยากให้มีสีดำอยู่ในนี้สีดำส่วนเกินอยู่ในนี้นะครับ เพราะเราตั้งโจทย์แล้วว่าส่วนที่เก็บไว้จะเป็นสีดำเท่านั้น บังเอิญเงาเนี่ยเป็นสีดำ เราจะเปลี่ยนมันออกครับ เปลี่ยนมันโดยการที่จะแปลงให้มันเป็นสีเหลืองเข้มเนี่ย สีเหลืองมืดๆเนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำที่ทับอยู่บนสีเขียวเนี่ย เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นสีเขียวแก่นะครับ ทำง่ายๆนะครับ select object ก่อนนะครับ ไปที่ object flatten transparency กดปุ๊บ ไม่ต้องสนใจมันครับ กดโอเคไปเลยนะครับ โอเคปั๊บเนี่ย ส่วนที่ที่เป็นเงาที่มันเคยเป็นสีดำเนี่ย มันจะถูกแปลงกลายเป็นสีที่มันถูกซ้อนทับกันนะครับ ตอนนี้มันจะกลายเป็นเหลืองเข้ม จากเดิมมันเป็นสีดำ transparency บนสีเหลือง ตอนนี้ตัวมันน่ะถูกแปลงให้กลายเป็นสีที่เรามองเห็นด้วยตาจริงๆนะครับ คือเป็นสีเหลืองเข้ม สีเขียวนะครับ จากสีดำทับอยู่บนสีเขียวอ่อน มันถูกแปลงให้เป็นสีเขียวแก่ ก็คือสีที่ตาเรามองเห็นหน้าจอตอนนี้นะครับ flatten transparency เรียบร้อยนะครับ step ถัดไปเราจะ expand มัน expand ก็คือการทำภาพให้มันแบนที่สุดที่จะแบนได้นะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆ นานาไม่ว่าจะเป็น stroke เส้น สีอะไรที่มันเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เราจะทำการบี้มันนะครับ ให้กลายเป็น fill หรือว่าให้กลายเป็น Object เปล่าๆนะครับ ไปที่ Object expand นะครับ Object expand นะครับ ถ้ามัน expand ไม่ได้แล้วมันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ จริงๆ flatten transparency มันก็จะ expand ให้เราแล้วส่วนหนึ่ง เราจะมา recheck กันนะครับ Object expand ตอนนี้ถ้าเข้าไปดู เข้าไปดูที่เส้นนะครับ จะสังเกตว่าเส้นของเดิมเนี่ย ที่เราทำเป็น stroke ไว้ตอนนี้มันกลายเป็น fill เรียบร้อยแล้วนะครับ มันไม่มีเส้น stroke อยู่ในนี้อีกต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าเรา flatten transparency แล้วก็ expand มันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ step ถัดไปนะครับ เราจะใช้ Pathfinder นะครับ เรา select ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Pathfinder Pathfinder นี่มีให้เราเล่นสนุกเยอะแยะไปหมด คราวที่แล้วเรา minus front ไปแล้วนะครับ คราวนี้เราไม่นะครับ เราจะไปที่ divide divide แปลว่าแยก part ออก แยกส่วนออกให้หมดเลยนะครับ divide ตึมนะครับ มันก็จะแยกทุกสิ่งอย่างออก เรามองไม่เห็นหรอก แต่ตอนนี้ object ใดที่มันถูกวางทับกันเนี่ย มันจะตัดขาดออกจากกันทั้งหมดเลยนะครับ ถัดไปนะครับ เราจะเลือกเฉพาะสีดำ เลือกเฉพาะสีดำ ผมขออนุญาต double click เข้าไปหนึ่งขั้นนะครับ เพื่อที่เราจะทำงานเฉพาะตัวนี้เท่านั้น ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวอื่นที่อยู่ใน artboard อื่นนะครับ ขอ double click เข้าไปหนึ่งขั้น เราใช้ลูกศรขาวเลือกสีดำที่เราต้องการก่อนนะครับ สีดำที่เราต้องการสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับ เราอยากเลือกสีดำนี้ทั้งหมดที่อยู่ในภาพนี้ ไปที่ select same ก็คือเหมือน select สิ่งที่เหมือนกัน อะไรเหมือน fill color นะครับ ก็คือสีที่ถูกเทลงไปใน object fill color ตอนนี้มันจะเลือกทุกสิ่งอย่างที่เป็นสีดำให้เรานะครับ เสร็จแล้วเราทำไงฮะ เราก็ดึงออกมาได้เลยครับ ตอนนี้สีดำมันจะลอยออกเหมือนถอดวิญญาณนะครับ มันจะลอยออกมาจากสีอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดวิญญาณเรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้สีดำแต่ละชิ้นเนี่ย มันก็ยังคงแยกกันอยู่นะครับ แยกกันอยู่ สังเกตผมจะดึงให้ดูนะครับ มันแยกกันอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันถูกตัดออกเป็นส่วนๆเรียบร้อยแล้ว จากที่เราทำ Pathfinder Divide เนี่ย เราไม่ต้องการ เราต้องการให้มันรวมกันนะครับผม undo ก่อน เราต้องการให้มันรวมกันเป็นหนึ่งชิ้น เพื่อไง เพื่อที่เวลาเราเปลี่ยนสีจะได้เปลี่ยนง่ายๆนะครับ เรา select นะครับ แล้วก็ใช้ Pathfinder อีกครั้งหนึ่ง ใช้ตัวที่เรียกว่า Unite นะครับ Unite แปลว่ารวม มันก็จะรวมทุกชิ้นกลายเป็นชิ้นเดียวครับ ตอนนี้มันจะเป็นชิ้นเดียวนะครับ เรียบร้อย สีที่อยู่ข้างในเราไม่ต้องการเราลบทิ้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ character ที่มีแต่เส้นสีดำแล้วก็เจาะทะลุ คำว่าเจาะทะลุเนี่ย เดี๋ยวผมทำ background ให้ดู นี่ซ้อน ซ้อนเข้าไปข้างหลัง เห็นไหมครับ มันเจาะทะลุ เจาะทะลุนะครับ ครับ หรือว่าผมจะโชว์ grid ให้ดูก็ได้นะครับ View ผมจะโชว์ transparency grid ให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเจาะทะลุแบบนี้ ตัวที่ไม่ทะลุคือตัวนี้เห็นไหมไม่ทะลุ ตัวนี้คือทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอัธยาศัยนะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ เอาล่ะ เรามาทำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำกันอีกครั้งหนึ่ง ทำตาม step นี้นะ อันดับแรกเรา edit color group ก่อน ซึ่งเรา edit ไปแล้ว สอนไปแล้วนะครับ อันดับที่ สอง ถ้ามันมีเงา ถ้ามีเงานะ ให้ใช้ flatten transparency ไปที่ object flatten transparency นะครับ โอเคปั๊บ เงาจะหายไปนะครับ เงาที่เป็นสีดำจะถูกบี้ให้แบนนะครับ ถ้าไม่มีเงาก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ แล้วก็ทำ object expand นะครับ object expand อันเนี้ยเนื่องจากตอนที่เรา flatten เนี่ยมัน expand ให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็ทำแค่ครั้งเดียวก็ได้ บางภาพอาจจะต้อง expand หลาย ๆ รอบ ก็คือภาพที่เราถูกกรุ๊ปไว้หลาย ๆ ชั้นนะครับ expand ครั้งเดียวอาจจะไม่เสร็จต้อง expand ซ้ำ ๆ หลาย ๆ รอบนะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ Pathfinder นะครับ เลือก divide ก็คือตัดทุกสิ่งอย่างออกจากกันนะครับ divide นะครับ เรียบร้อยแล้ว เรามองไม่เห็นนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ ขอดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในนะครับ เลือกเฉพาะสีดำโดยการใช้ลูกศรขาวนะครับ เลือกสีดำ ตอนนี้เราเลือกชิ้นเดียวใช่ไหม เราไปที่ select same คือเลือกสิ่งที่เหมือนกัน อะไรเหมือนกัน คือ fill color เหมือนกัน มันจะเลือกให้ทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออก มันก็จะถอดวิญญาณออกจากกันอย่างนี้นะครับ ดึงออกเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นชิ้นๆแยกออกจากกันอยู่อย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการให้เป็นชิ้นเดียว เราเลือกทั้งหมด แล้วก็ใช้ Pathfinder ที่ชื่อว่า Unite Unite แปลว่ารวมนะครับ กดรวมปุ๊บ จะกลายเป็นของชิ้นเดียวทันที สีไม่ต้องการเรา delete ทิ้งได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเหลือ Character ที่เป็นเส้นสีดำแบบเจาะทะลุเรียบร้อยแล้ว ผมโชว์ transparency grid ให้ดูนะครับ เจาะทะลุหมายถึงแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราเอาไปใช้เนี่ยมันเปลี่ยนสีง่าย แล้วกดคลิกเดียวมันเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ คลิกเดียวก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ก็จบแล้วสำหรับการทำภาพแบบ stroke เพื่อที่จะเอาไปใช้ใน artwork อื่นๆนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนี้ครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ภาพแบบ stroke นะครับ ซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าจะเอาไป mix กับงาน artwork หลายๆแบบได้ด้วยนะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็ อี พี สิบสอง สุดท้ายของเราแล้วนะครับ จบครบถ้วนกระบวนความทั้งหมดในคอร์สของเรา Character Design for Social Media and Mascot นะครับ ก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง ก็คือเราปูพื้นฐานกันแล้ว ใครที่พื้นฐานวาดรูปไม่แน่น แล้วก็มีการแนะนำนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เอามาใช้ต่อไปนะครับ ส่วนที่สองก็เป็นช่วง Creative Design แล้วก็มีการให้โจทย์ฝึกในการ mix ผสมสิ่งของนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเมื่อกี้นี้ก็คือการให้ tips ที่เราจะทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ก็คิดว่าทั้งสามส่วนนี้ทุกคนก็น่าจะพอที่จะสร้าง character หรือว่าสร้าง mascot ของตัวเองได้แล้วนะครับ แต่ว่าใครจะทำได้สวยขนาดไหน ลึกซึ้งขนาดไหน คอนเซปต์ดีขนาดไหนเนี่ย ก็อยู่ที่ชั่วโมงบินด้วยนะครับ ต้องทดลองทำบ่อยๆ หรือว่าฝึกฝนทำบ่อยๆนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะได้ผลงานดีๆออกมานะครับ เอาล่ะ ก็ในเมื่อมันเป็น อี พี สุดท้ายนะ เราก็ต้องขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับฝากติดตามผลงานนะครับของผมโอสัญญาเลิศประเสริฐภากรนะครับ จากบริษัทไซโลสตูดิโอนะครับ ติดตามได้ที่ไหนล่ะ ก็ไปที่ Facebook นะครับ พิมพ์ชื่อไซโลสตูดิโอได้เลยนะครับ ก็จะเป็น Facebook ของบริษัทนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะติดตามผลงานของน้องควายติดลมเนี่ย ก็ไปที่ Facebook เหมือนกัน พิมพ์คำว่าติดลม sky hanger นะครับ ติดลมห้อยเวหานะครับ ก็จะเป็น Facebook ของน้องควายโดยเฉพาะนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่กันมาทั้ง สิบสอง อี พี นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะโชคดี คอร์สของเราปิดแล้วนะครับ ขออำลาอย่างเป็นทางการนะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ